มา ไผสิกินแกงหน่อไม้นำยายมื้อนี้ ยายสิเฮ็ดแบบแกงเปอะ อันดับแรกก็สิใส่บักอึ ฟักทองลงไป เพราะว่าเฮาบ่ทันใส่น้ำยานาง ฟักทองมันสุกช้า ถ้าใส่ในน้ำยานางนั้น มันสิเหนียวติดก้นหม้อ มันสิคนยาก เอาไว้ให้ฟักทองใกล้สิสุก เดี๋ยวยายก็สิพาใส่น้ำยานาง ฟักทองจะสุกแล้ว เฮาก็ใส่น้ำยานางลงไป คน ใส่ข้าวเบือ ข้าวเบือมันติดอยู่ ข้าวเบือเฮาใส่ลงไปเพื่อความเหนียว ความเข้มข้น เติมน้ำปลาร้า น้ำปลา รอให้ฟักทองสุก จึงใส่บวบ ฟักทองสุกใส่บวบลงไปจ้า รอให้บวบสุกบัดนี้ ผักสุกแล้วใส่ผักกะแยงลงไปจ้า เสร็จละจ้า แกงหน่อไม้ แกงเปอะ แซ่บๆ นำกันเด้อค่ะ หอมผักกะแยง ผู้ใดน้อแกงหน่อไม้ ยายนงนี่ล่ะแกง มาเด้อ มาเด้อ